ดูนกกาเหว่าฮะ นี่ฮะนกกาเหว่าที่เราได้ยินเสียงร้องเนี่ย อันนี้อยู่บน เอ้ยโกรธใครมา โอ้โหนน มีนกอะไรบินมา เสียงดังไหม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อยู่บนยอดของมะกอกป่า เนี่ยมะกอกป่าก็กำลังที่จะแทงยอดออกมาเห็นไหม เนี่ยดู หลายคนบอกไม่เคยเห็นตัว ได้ยินแต่เสียง เนี่ยตัวก็ขนาดเท่ากับกานี่แหละนะอ๋อมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนั่นนะ เนี่ย ดูสิเธออาปากนะ เสียงดัง โอ้โห นกก็ร้องหมาก็เห่า ดู อ้าว แข่งร้องแข่งกับเสียงหมาหมาเห่า ลูกหมามันนั่งเห่าน้าเล็กอยู่ เนี่ยลองเดินเข้าหาดูสิ อ้าวไปซะแล้วแม่ ซ่าจริงๆ นี่ฮะ ตัวสีดำเท่ากับกานี่แหละฮะ ใครไม่เคยรู้จักนะแต่ว่าตัวกาเหว่าเนี่ยเขาจะสีออกลายๆนะมีดอกลายๆตามตัว ตาม ตำนานเล่ามาหรือว่าเรื่องที่เขาเล่ามาก็คือว่า กาเหว่าเนี่ย มันจะวางไข่เนี่ยจะไปวางไข่ตามรังของนกอื่น ให้นกอื่นนะคอยฟักให้ พอ ฟักออกมาเป็นตัว ไอ้เจ้าลูกกาเหว่าเนี่ย ก็จะดัน ลูกของ นกชนิดนั้นน่ะดันทิ้งให้ร่วงลงกับพื้น พอ พวก แม่นกเหล่านั้นเอามาเลี้ยงอาหารเลี้ยงก็ จะเลี้ยงเฉพาะนกกาเหว่า แต่พอโตขึ้นมา เขาก็จะมีแม่ของเขามาคอยรับ นี่แหละความฉลาดแกมโกงของเจ้านกกาเหว่า นะไปแล้ว